ก็สวัสดีอยู่ผม joker515 นะครับ อยู่เกม Dota ทู กับฮีโร่ Bristleback หรือว่าอัมบาดอลหลังแข็งของเรานั่นเองนะครับก็แน่นอนนะครับ ช่วงต้นเกมเราจะไปแนะนำ skill ก่อนนะ นี่อยู่สายเซ้งตัวบนนะครับ ก็คือผมว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายที่สุดใน Dota สำหรับผมแล้วนะ skill มันไม่มีอะไรซับซ้อนก็คือเหมือนอามาดอนน่ะเหมือนเป๊ะใช้คำว่าเหมือนเกือบหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ของ skill นะครับลักษณะในการใช้งาน อาจจะต่างกันตรงที่ damage cooldown อะไรประมาณนี้มากกว่านะฮะแต่ว่าโดยโครงสร้างอ่ะโดยการเล่นนะเหมือนกันนะครับ การเอาของก็คล้ายๆกันนะฮะเดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับ ก็คือแนะนำ skill โดยละเอียดแล้วก็เดี๋ยวไปดู replay อะไรประมาณนี้ แต่ว่า replay สั้นครับ ผมอาจจะเล่นต่อให้เกมหนึ่งนะโอเคอ่ะ skill หนึ่งครับก็คือหนืดนั่นแหละอ่าหนืดเข้าไปหนืดศัตรูก็จะเคลื่อนที่ช้าลงนะฮะแล้วก็ถูกลดเกราะนะครับ แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ สามารถทับซ้อนกันได้อะ auto skill แล้วกันครับนี่ ทับซ้อนกันได้นะครับ ทับซ้อนกันได้ก็คือเพิ่มเนี่ยเนี่ยทับซ้อนได้สี่ครั้ง มันก็จะแบบโคตรหนืดอะไรประมาณนี้ โอเค ต่อมาครับ skill สองครับก็คือ skill สลัดขนนั่นเองนะครับ ก็เหมือนใน HoN เลยครับอาดอนสลัดขนอ่าสลัดขนไปโอเค ต่อมาครับ skill สามก็คือเมื่อถูกโจมตีจากด้านข้างนะครับ จะลดความเสียหายได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าด้านหลังอ่ะได้ สี่สิบ นะครับ แล้วก็เมื่อโดน damage สองร้อย หน่วยเนี่ยจะสลัดขนนะครับ ก็คือเหมือนใน HoN เลยนะฮะนี่ด้านหลังลด สี่สิบ ข้างๆลด ยี่สิบนะเนี่ยเมื่อทำ damage ครบ สองร้อย อ่ะสลัดดิพ่อ หรือว่ายังไม่ถึง สองร้อย damage ดีกว่าวะอ๋อต้องตีอาจจะต้องตีจากข้างหลังนะทุกคน อ่านี่ฮะอ่าพอตีจากข้างหลังเนี่ย damage ถึงเกณฑ์เนี่ยมันก็จะสลัดคนทันทีนะฮะต่อมาครับ ulti นะครับ เพิ่มความเดือดดาลทุกครั้งที่ไล่ skill จะช่วยเพิ่มความสามารถเคลื่อนที่และพลังโจมตี อ่าทุกคนดูนะครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรนะฮะพอเราใช้ skill ปุ๊บ มันจะมีชาร์จขึ้นมาอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมมันมีขึ้นมาหกชาร์จแล้วนี่ มันก็จะเคลื่อนที่เร็วแล้วก็อ่าเพิ่มพลังโจมตีสองร้อยสิบหน่วยนะครับนะฮะเมื่อใช้ skill เรื่อยๆนะเห็นไหมทับซ้อนได้สิบครั้ง สังเกตว่าตัวมันใหญ่ขึ้นไหมล่ะอ่าตัวมันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็คือความสามารถของ ulti ยิ่งใช้ skill ก็จะยิ่งเพิ่มความเดือดดาลนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเหมือนอาบาดอนหมดเลย skill หนึ่งสองไอ skill หนึ่งสองสามสี่นะฮะต่อมาครับอ่าต้นไม้หรือว่า talent ก็ไม่มีซับซ้อนนะครับอันแรกครับล่างล่างขวาบวกพลังโจมตีสิบห้าหน่วย ต่อมาอัตราการฟื้นฟู mana หนึ่งจุดห้า หน่วย ต่อมาพลังชีวิตสองร้อยความเร็วในการโจมตียี่สิบอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตยี่สิบอันนี้ความเสียหายต่อการซับซ้อนบวกยี่สิบหน่วยของ skill สองนะครับ ก็คือ สลัดขนทับซ้อน บวก damage ขึ้นไงเออ ต่อมาครับ skill ดูดพลังชีวิต สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่านี่ครับเวลาใช้ skill ก็จะจะดูดเลือดด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่าแจ๋วแหวว อ่าสุดท้ายครับพลังโจมตีการทับซ้อนบวก ยี่สิบห้า ของ อ่า ulti นะครับอันนี้ของ ulti ก็ส่วนมาก skill มันจะบวกบวกเลือดบวกเพิ่มเลือดบวกเพิ่ม mana บวกอะไรมากกว่าบวก skill แค่มีแค่สองสามอันเท่านั้นเองนะฮะ อ่ะต่อมาครับก็คือกระทาฟ้าใหญ่แล้วก็กระทาฟ้าเล็กนะฮะกระทาฟ้าใหญ่ก็คือ อันนี้นะครับมาปึ๊บกระทาฟ้าใหญ่เนี่ยก็จะเพิ่มความสามารถของ skill หนึ่งนะครับ ปกติ skill หนึ่งกดใส่ตัวใช่ไหมคราวนี้มันสลัดขนเป็นวงกลมนี้เลยอะอ่ะศัตรูที่อยู่ในวงกลมของ skill หนึ่งเนี่ยนะฮะเห็นไหมจะโดนจะโดนหนืดทั้งหมดเลยเราไม่ต้องกดตัว Q และคลิกใส่ตัวแล้วคราวนี้เราเดินตามเรากดสลัดขนได้หมดเลยอ่ะก็คือหนืดได้พร้อมๆกันเลยอ่ะผมว่าซึ่งเล่นง่ายกว่าฮอนนะฮอนมันจะกิ้งได้ใช่ไหมเออแต่เนี้ยจะสลัดขนเอ้ยจะหนืดจะหนืดเป็นหมู่ ก็ถือว่าโอเคเลยครับหนืดหมู่ ต่อมาครับกระทาฟ้าเล็กหรือเรียกว่าฉาดอ่ากระทาฟ้าเล็กก็อันนี้พันสี่ฟึบกระทาฟ้าเล็กนะครับจะเพิ่มมาอีกหนึ่ง skill นะครับก็คือสามารถพ่นก้อนขนนะครับที่เต็มไปด้วยหนาม <laughs> ง่ายๆก็คือ มันก็มีความคล้ายฮอนตอนเราเล่นฮอนเอากระทาฟ้าตอนเรากิ้งอ่ะมันจะหนืดบวกขนใช่ไหมอันนี้มันอยู่ในกระทาฟ้าเล็กนะครับนี่ อ่ามันก็จะปาหนืดบวกขนก็คือปา skill หนึ่งบวก skill สองปั้นเป็นลูกกลมๆนะครับแล้วก็ตุ๋ยออกไปอย่างงี้ ฟึบฟึบฟึบอย่างงี้ อ่าตายนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้ได้บ่อยขนาดนี้นะมัน cooldown เยอะอยู่นะครับยี่สิบวิ ก็วันนี้ที่เขาเล่นเขาก็ไม่ได้ออกอันนี้นะ แต่ว่ากระทาฟ้ามีนะครับในในการแข่งขันที่เราจะดูอ่าโอเคครับ skill ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับเราก็น่าจะเข้าใจดีกันอยู่แล้ว ถ้าเราเล่น Abaddon เป็นเราก็เล่นตัวนี้เป็นนะครับไม่ยากไม่ยากผมว่าง่ายกว่าด้วยแต่โหดกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะฮะโอเค เราก็ไปรับชม แมตช์การแข่งขันระดับ world class นี่ ระดับโลกระดับโลกวันนี้เลือกเป็นแมตช์นี้ครับแต่ว่ามันสั้นๆหน่อยเกมมันจบสิบกว่ายี่สิบนาทีเองแต่ช่วงต้นเกมมันไม่ค่อยมีอะไรด้วยผมกอไปสิบนาทีดีกว่าแต่ว่ามันอยู่นะอาจจะมี เกมเผ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ อ่าประมาณข้ามมาช่วงสิบนาทีนะครับตัวที่เราดูก็คือนี่ฮะ ชื่ออะไรนะบิสเซอร์บิสแบ็กโอเคบิสแบ็ก ตอนนี้ก็ kill ไปหนึ่งนะครับตายสองนะครับผมบิสแบ็ก ใช่ไหมเออถูกแล้ว อ่ามีคนบอกว่าอยากดู มูลค่าสุทธิ ก็คือเงินที่ทุกคนมีตอนนี้เอ้ยไม่ใช่เงินที่หาได้อะเออมูลค่าตอนนี้เท่าไหร่ มีคนบอกว่าอยากดูแบบนี้มากกว่านะฮะ มากกว่าดูโกต่อนาที เพราะว่าดูเงินต่อนาทีเนี่ย มันต้องเอาไป คูณจำนวนนาทีที่เราเล่น อยากดูตัวเลขเงินเลยว่าหาตังค์ได้เท่าไหร่ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนสกอร์เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเรื่อยๆเนาะโอเค อ่ามาครับชิ้นแรกนะครับเขาออกเป็นโล่บล็อกนะครับ นี่คือโล่บล็อกนั่นเอง อ่า แล้วก็ไม่มีอะไรโล่บล็อกบัตรชาดิตนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ power supply นะฮะ เวลาศัตรู skill แล้วก็สะสมชาร์จเนี่ยโอเค อ่าได้มาตัวนึงครับ ตอนนี้คิวสองร้อยสองสี่เจ็ด แล้วนะครับ
Dire's middle tower is under attack.
อ่าส่วน item ป่านะครับ เป็น อัตราการฟื้นฟู
Radiant's bottom tower is under attack.
พลังชีวิต ส่วน skill ก็อัพเป็นสองนำครับ ตามด้วยสาม สองนำตามด้วยสามนะครับ โอเค อ่ามาดูฮีโร่นะครับ ไปที่ฝ่ายเราก่อนนะฮะ จะบวกไหมเนี่ย อันนี้ก็เป็นทีม OG นะ
Radiant structures are fortified.
ทีม OG ก็แบบ ทีมดังอ่ะ เออ แต่ไปบอกฮีโร่กันดี
Radiant's bottom tower is under attack.
กว่า ตัวแรกไม่น่าจะมีในฮอนนะครับ ก็คือตัว นี้
Dire's top tower is under attack.
อ่า ตัวที่สองซุดนะครับ ก็คือทันเดอร์ ตัวที่สามนะครับไทนี่ ไทนี่ก็คือเป๊ป แต่ว่ามันสามารถหยิบต้นไม้ได้เหมือนเดดวูด ตัวที่สี่นะครับที่เราดูก็คือ อ่า
Radiant's bottom tower has fallen.
บิสเซนแบ็ก ก็คือมาดอนนั่นเองนะครับ ตัวสุดท้ายครับไวเปอร์คล้ายๆลักหน้านะ ก็เหมือนลักหน้าเลยนะฮะ ส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับ เออที่มีในฮอนน่าจะมีตัวกลางนะครับ ก็คือเทมเพจ แล้วก็ไอตัวนี้นะครับ เต่าไอนี้เล่นบ่อย เนี่ยไอตัวเหมือนเต่าไอเล่นบ่อยอยู่ แบบคนนะมาเล่นบ่อยอ่ะ ตัวนี้หมี หมีก็ไม่น่ามีในฮอนครับ แต่ skill สองคล้ายๆเชียร์ช็อคเหมือนกันนะ มันก็มีการกิ้งได้นะฮะ เอามาจบละแค่นี้แหละ <laughs> อ่ะก็ฟาร์มไปอ่ะ เฮ้ยร่างโคตรเท่อะ skin เท่จัด เนี่ย
Radiant's middle tower is under attack.
อ่ะ ตอนนี้ก็ kill สองได้ สองนะครับ
Dire's top tower is under attack.
assist สาม สกอร์รวม สิบสามต่อเจ็ด นะครับ ฝ่าย OG เนี่ยตามอยู่ประมาณหก หก kill นะครับ แล้วก็ ไอตัวเนี้ย kill ไปตั้งแปดตัวนะครับ ตัวแรกฝ่ายตรงข้ามเนี่ย คือทีม OG เนี่ย ต้องบอกว่าไม่เล่น Dota ก็ต้องเคยได้ยินชื่อเสียงบ้างแหละใช่ไหม เหมือนกับเราดูเทนนิสอ่ะ เอ้ย เราไม่ เรา เราไม่สนใจเทนนิสหรอก แต่เราก็ คงเคยได้ยินชื่อโรเจอร์เฟเดอเรอร์ใช่ไหม ผมไม่เคยดูบาสหรอก ไม่ได้สนใจบาส แต่ผมก็เคยได้ได้ยิน ชื่อ
Dire's top tower is under attack.
ไมเคิล จอร์แดนนะฮะ ผมไม่เตะฟุตบอลหรอก แต่ผมก็เคยได้ยินชื่อ แฮร์รี่แม็กไกวร์ <laughs> ได้ยินจาก TikTok เออ นั่นแหละ เราไม่ต้องเคยเล่น Dota เราต้องคุ้นหูทีม OG อยู่แล้ว ใช่ไหม เออ มันทีมทีมมันทีมมันดัง โอเค มาต่อฮะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรครับตอนนี้ อย่างที่บอกมีโลบ็อกกันเดียว โลบ็อกบัตชาดิตนะครับ แล้วก็ power supply เนาะ อ่าแล้วก็สับสับรองเท้าไปสับมานะครับระหว่างใช้สกง skill อะไรก็ว่าไปตอนนี้ก็ตามอยู่นะมาดูว่าจะพลิกเกมได้หรือเปล่าครับทางฝั่งของ OG ตอนนี้อามาดอนความรวยก็อยู่เอ้ยไม่ใช่อามาดอนเอ่อ Bristleback มันมันเรียกยากอะทุกคนมันติดอามาดอนอะมันรวยเป็นระดับสองนะครับตอนนี้ความรวยเป็นระดับสองแต่ kill ไปแค่สอง kill เท่านั้นนะครับอาจจะได้แบบได้ฟงได้ฟาร์ม ได้คงได้ creep อะไรประมาณนี้ ไอ้ตัวนี้วิ่งไวยังวะ
Dire's top tower is under attack.
แต่ไงครับก็เดินป่าฟาร์มอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ เกมตามอยู่ไงอ่าเฮ้ยตัวอะไรมีบงมีบลิงมีบรึ เขาก็เอาวนในแผนที่ไง ให้เพื่อนเดินดูเดินเช็ค อ่านี่ฮะก็ฟาร์มครับหนืดหนืดสลัดขนหนืดสลัดขนไปครับมีโลบ็อกก็ฟาร์มได้แล้วนะครับ ชื่ออะไรแวนการ์ดวะแวนการ์ดวะโลบ็อกอะ อ้าวโดนนะครับกิ้งมาแล้วบึบเนี่ยคล้ายๆเทียวช็อคไงตัวหมีอ่ะ มันกิ้งได้ครับมันกิ้งได้ มาตรงกลางบวกกันแล้วครับแล้วหนืดไปหนืดห่างๆอย่างงงห่วงครับต้อง ถอยมาก่อน
Dire's middle tower is under attack.
อยู่เยอะฮะ มาเฟียไม่กลัวกลัวมา เยอะ
Dire's middle tower has fallen.
โอ้ยสกอร์ทิ้งเป็นสิบห้าต่อแปดแล้วครับ ไม่ไหวครับผมยังไงครับเอาคองกันแล้วนะครับเอาคองหรือว่าโลชาน ฝ่ายใครเอาฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามเอานะฮะ อ่าฝ่ายตรงข้ามตีโลชานแล้ว เฮ้ย โดดไปไหนอ่ะ <laughs> โดดไปไหนวะ โดดมานี่เหรอ ตัวนี้เหมือนจะแฮมเมอร์นะครับแต่ว่าไม่ใช่นะแฮมเมอร์ชื่อซาเวน อันนี้ไม่ใช่แฮมเมอร์แต่มันมีค้อนเหมือนกันครับ ทรงคล้ายๆกันเนี่ยปลาค้อนเหมือนกันนะครับ โอเคครับยังไงฮะเจอเตะลอยไปครับแต่ไม่เป็นไรแข็งอยู่ หนืดไปฮะเรียบร้อยสวย ไม่ได้คิวหรอกสวยไปก่อน
Какой же гений против меня на линии.
<laughs> ไอ้ซุดการแข่งขันเขาเล่นบ่อยนะก็คือทันเดอร์แหละนะฮะ นี่ผ่าไปหัวแตกอ้านะครับตีไม่สำเร็จนะครับเจอแย่งฮะ เหมือนใครโยนอะไรมาเมื่อกี้แวบๆเหมือนไทนี่โยนอะไรมาให้ก็ไม่รู้นะครับผม อ่านี่คือ skill หอยตัวหมีนะครับนี่ skill หนึ่งมันแบบ อ่าพังน้ำแข็งอ่ะไม่มีเกตฝางอ่ะรอกิ้งแล้วรอกิ้งแล้วดูไอ้น้ำแข็งรอกิ้งแล้วอย่างไรฮะโดนอยู่ครับแต่ว่ายังแข็งอยู่แล้วเก็บ อืมไอ้เหี้ยเอ้ยในฮอนเรียกโทเค็นนะ อันนี้เรียกว่าอะไรวะลืม เก็บตายเกิดได้ครับตายเกิด
I think you're completely wrong, and <laughs> and I, I'm sure you know you're completely wrong.
อ่าก็ได้โลชานไปแล้วก็ชิงตายเกิดมาได้นะครับผม ไม่รู้เขาเล่นเป็นอะไรเล่นเป็น carry ป่ะหรือเล่นเป็นแทง คือตำแหน่ง ในเนี้ยมันไม่เหมือนกันใน HoN มั้งเขาเรียก sup หนึ่ง sup สองอะไรเงี้ยเออ sup หนึ่งคือ sup sup อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ sup ที่ไปไป mid lane นะมั้งเออ sup สองคือ sup ที่แม่งเดินตาม carry เขามีตำแหน่งอย่างชัดเจนนะแต่ผมว่า มันก็เหมือนใน HoN แหละแล้วใน HoN มีทรงมี sup แต่เราไม่ได้แบ่งชัดเจนขนาดนั้นใน HoN เหมือนเราอยากเล่นอะไรก็ เล่น
Radiant's middle tower is under attack.
อันนี้ผมว่า ก็เหมือนกันแหละมั้ง แต่แค่มีตำแหน่งอะแต่ถ้าเราไม่อยากเล่นก็ไม่เล่นอะถ้าคนไม่อยากเล่นเขาก็ไม่เล่นอะไม่น่าจะแบบ fix นะว่าเออ ต้องเลือกอะไรเงี้ย แต่จริงๆเกม HoN มันควรจะเป็นอย่างนั้นแต่เราเคยชินกับ carry สามสี่ตัวไงเออ ก็อยู่ที่จังหวะนะว่าเพื่อนซีเรียสกับตำแหน่งมากขนาดไหน ทีมมาใช้คำว่าทีมดีกว่า อ่ะยิงเข้ามาครับ ไปไหนอุ้ยเจออาบาคัตลอยไปหนึ่งที เอาละครับไล่เนิร์ดไปแล้วเนิร์ดอ่ะยิงเนิร์ดยิง stack ครับเห็นไหมสามชาร์จไปแล้วครับตีฮะโคตรแรงอุ้ยตีแรงจัดเรียบร้อยครับได้มาตัวหนึ่งลาหมีได้มาหนึ่ง ไปไหน ขอเนิร์ดอ้าวครับได้เนิร์ด สบายสุด อ้าวไทนี่แล้วโยนกลับมาให้โอ้โห สวยไทนี่ครับโยนกลับมาให้เอ่อ Bristleback ถอยก่อนเฮ้ยตัวนี้มันคิวเยอะเนี่ยตัวนี้มันคิวโหดแล้วเนี่ย อ่าตอนนี้ครับ Bristleback รวยสุดแล้วครับโหมีเงิน เก้าพัน กว่าที่หาได้ ก็ตายเกิดยัง อยู่นะฮะ
Radiant's middle tower is under attack.
ตอนนี้สกอร์กลับมาสูสีแล้วครับสิบหกต่อสิบห้าห่างกันหนึ่งตัวเท่านั้น แม่ พอเสียโลชาเนี่ย เกมเปลี่ยนเลยอะเกมพลิกเลยอะเอาเกมพลิกกลับมาแล้ว ยังไงครับเนิร์ดไปครับซุดผ่าไวเปอร์เนิร์ดเหมือนกันโอ้โห combo เนิร์ดโอ้ไวเปอร์ก็เนิร์ดนะ
Tower has fallen.
โอ้ยแตก
Radiant's bottom tower is under attack.
ไปต่อครับไทนี่หยิบไม้เข้ามาแล้วอุ้ยวาร์ปแม่งปลาเหมือนปลากระดองเต่าอะ ทีเดียว เบียร์เอาโดนดีครับได้อยู่ อ่ะส่วนต้นไม้นะครับ talent เนี่ยอัพเป็นฟื้นฟู mana นะครับด้วยสิบห้าอัพพลังชีวิต อ่าได้ item ป่ามาใหม่อ่ะ อ่าออกเป็นคาถาฟ้านี่ออกคาถาฟ้าเองด้วย ก็อย่างที่เราได้แนะนำ skill ไว้นะครับคาถาฟ้าเมื่อเรา skill หนึ่งเนี่ยมันก็จะแบบ ไม่ต้องกดใส่ตัวแล้วมันจะเนิร์ด เนิร์ดทั้งวงอ่ะอ่าในในวงกลมของ skill หนึ่งมันนะนะครับ แล้วก็เพิ่ม เพิ่มจำนวนทับซ้อนสูงสุดตอนแรกอ่าทับได้อยู่ประมาณสี่ครั้งนะที่เราลองอ่ะแล้วพอคาถาฟ้าเนี่ย ทับได้เจ็ดนะฮะเจ็ดยับกันเลยทีเดียวเอ้ยไม่ใช่ อ่าไปครับแต่พอมีคาถาฟ้าผมว่าเล่นง่ายนะเราก็วิ่งเดินตามไปกด skill หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองไม่ต้องคลิกใส่ตัว เดินตามไปตีกดหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองอะไรเงี้ย เพลินๆ กด auto skill ได้ปะวะ <laughs> เปิด auto skill นี่มานานเยอะเดินตามอย่างเดียวมันเลยเนี่ยดูดิ เอาละครับไล่เนิร์ดไปครับเนิร์ดหมดนะ creep เคิร์ฟเนิร์ดหมดนะ creep เคิร์ฟเนิร์ดหมดนะครับฮีโร่มีตัวก็เนิร์ดทั้งวงอะ นี่ เฮ้ยข้างหลังอย่างไง ได้อยู่
And I, I'm sure you know you're completely wrong.
mega kill ไปแล้วครับผม อันนี้ก็มีอิมเหมือนกันนะอิมเรียกว่าอะไรนะ Godlike ก็คือสิบห้าตายศูนย์นั่นแหละ อ่าเวลา skill ก็คอยสลับลงเท้าเรื่อยๆนะครับ skill ก็สลับสลับไป สลับไปสลับมาเปลี่ยนเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ส่วน item ป่าอุ้ยไอตายเกิดยังไม่ตกเลย item ป่าก็เป็นอะไรเนี่ย เป็น อะไรก็ไม่รู้ <laughs> มันไอเอฟเฟกบอกมันเป็นภาษาไทยนะเนี่ย สี่สิบความเร็ว กระสุนการโจมตีอ๋อเหมือนแบบ skill เราพุ่งไวขึ้นอะไรประมาณนี้แหละ สี่ความเร็วในการเคลื่อนที่บวกสิบความเร็วในการโจมตีอ่า โอ้ยเจอหมีกิ้งมาแล้วครับ ยังไงสามสองหนึ่งอ้าว skill หมดถอยก่อนนะครับ โอ้ยเรียกกลับมาเด้งเต็มเลยเหรอวะ เด้งเต็มเพราะไอ้นี่เหรอวะ เพราะตายเกิดเหรอ <laughs> เลือดเต็มหลอดเลยวะไปครับต่อฮะเนืดเนืดหมู เนืดหมูครับเนืดใบ เนืดอยู่เนืดสลัดขน อ่าตอนนี้กดไปหกแล้วครับ อย่างไงอ่ะเก็บไปเจ็ดโอ้ยเนืดไป อย่างที่บอกครับยิงไง skill ครับ charge ulti ยิงเพิ่มครับตีโคตรแรงตีโคตรแรงโอ้โหแล้วลาทำไมอ่ะเพื่อน อ๋อไม่อย่าไปว่าเขา <laughs> อย่าไปสอนจระเข้ว่ายน้ำเออโถอย่าไปสอนแชมป์ไอ้ห่า <laughs> ว่าก็เพื่อนคิวไปตัวหนึ่งไม่เป็นไร อันนี้มีบงมีบริง ตามอ่ะแต่ไปตามเลยตามยากไอ้ตัวเนี้ยก็เหมือนเต่าอะ มันมีปลากระดองหนีเนี่ยมีมุดอมตะ ตามมันยากนะครับผม อ่าเนี่ยปาล์มไปสลัดคนไปนะครับ ตัวมันก็จะพองๆนะฮะพอชาร์จ ulti เยอะๆเนี่ย เนี่ยว่างสังเกตว่าว่างเขาก็วิ่งหา creep วิ่งหา creep อย่างเดียว ตอนนี้สกอร์ขึ้นมาเจ็ด kill แล้วนะครับ ไอตัวแรกอยู่อยู่ที่แปดอยู่เลยนะฮะตอนนี้ตีตื้นแล้ว อ่ะชิ้นต่อมานะครับออกเป็นตัวทองนะครับหรือว่า Black King Bar หรือว่าเราเรียกกันว่า บี เค บี นั่นแหละ ก็ ถ้าเปรียบเทียบไอเทมในฮอนนะคือคาถาฟ้าตัวทองโลบ็อก อ่าประมาณนี้ เล่นเหมือนฮอนเลยเล่นเหมือนฮอนเลยนะ แต่ฮอนเราอาจจะไม่ค่อยออกคาถาฟ้ากันสักเท่าไหร่นอกจากเพื่อนออกให้เราจะไม่ค่อยออกเองแต่อันนี้ผมว่ามันดีคาถาฟ้าเขายังออกเลย นะฮะอันนี้ก็เราว่าอาจจะควรจะออก มาครับเนิร์ด
Radiant structures are fortified.
ตี ตีไป เนิร์ดทีเดียว โอ้โห
Middle tower is under attack.
อ้าว godlike แล้วว่ะ double kill godlike ทำไม godlike ไวจังวะ ไม่ใช่ godlike มันต้องสิบห้าศูนย์ไหมเหรอ หรือว่าสิบ
Radiant's top
นี่เก้าเอง
has fallen.
โอ้ยสิบแล้ว โอ้โห เก็บไป triple kill นะฮะ แล้วไปไหน warp หนีออกไปได้นะครับผม อ่าไทนี่ ไทนี่ก็ อ่า
Radiant's middle tower is under attack.
มันมันไม่มี Deadwood อะมั้งไอ้ไทนี่มันหยิบต้นไม้ได้แล้วอะนะฮะหยิบต้นไม้มาหวดได้นะครับ แล้วก็ stun โยนเหมือนกันนะครับไทนี่ก็เล่นเป็นตัวตีได้ครับ เออถือต้นไม้ตีมันก็เพิ่มความแรงมา Deadwood อะ
Radiant's top tower is under attack.
อ่า ตอนนี้ครับรวยสุดแล้วครับผมสำหรับ อ่า Bristleback นะลองมาก็ไทนี่ก็เป็นทีมเราหมดแล้ว โอ้โห จุด peak เนี่ยผมว่าเสียโรชานตรง ตรงกลางนี่แหละ
Radiant's top tower has fallen.
พอเสียโรชานปุ๊บไหลเลยฮะตอนนี้สกอร์นำเป็นสิบเก้าต่อยี่สิบห้าเลย ครับ
Radiant's middle tower is under attack.
มาฟาร์มไป อ่า item ชิ้นต่อไปนะครับก็คือ อันนี้บวกความเร็วในการ โจมตีหกสิบ
Radiant are scanning.
ก็คือบวกความเร็วในการโจมตีโดดหกสิบอ่ะ ถ้าเป็นในฮอนก็คือ ไอ
Dire are scanning.
ไอหนามแหลมอะหนามกระดูกอะที่ไว้ออกเกาะกระดูกกับมงกุฎสายฟ้าเออมันคือนั้นแหละ บวกความเร็วอย่างเดียวนะฮะตีไวอย่างเดียวอ่ะว่าไงตัวหมีโอฟาร์มหนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เหมือนมันฟาร์มไว้ด้วยแหละ มันสลัดขนเป็นหมูไงนะฮะ แล้วก็บาชาดีอันเดียวก็มานาวเหลือๆอ่า เก็บรูนเงินนะฮะ รูนตัง ตรงกลางครับว่าไง อ่า ส่วนต้นไม้ครับ talent อันที่สามเวลยี่สิบเนี่ย เอาเป็นฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ ยี่สิบหน่วย ก็เป็นซ้ายขวาขวาอ่า ยึดสมรภูมิ <laughs> เรียกว่า อ่า อะไรนะ เอ่อ เอาพอร์ต เอาพอร์ต
Dire's courier has been killed.
ใช่ไหม
Radiant's middle tower is under attack.
แบบมันยึด แล้วสามารถเคลื่อนวาร์ปมาที่ที่เสาได้นะครับผม ใจเอ๋เจอศัตรูไปไหนครับ หนืด หนืดสะบัดขนครับ เอ้ยไปไหนอ่ะ แล้วโดดไปไหนไม่รู้ อุ้ย ไม่ใช่ มันโดดไปไหนก็ได้เหรอวะ นี่เหรอ โดดไกลแท้ เหมือนแบบเหมือนทอเลยอะ <laughs> ฝ่าขวานตามตามค้อนไป มาลงล่างครับเพื่อนบวกอยู่ครับหนืดทำไมครับหนืด หนืดนี่สิบเอ็ดไปแล้ว วงหนืดถือว่ากว้างอยู่นะใหญ่อยู่อะ
Radiant's middle tower is under attack.
เรียบร้อยครับป้อมกลาง
Radiant's middle tower has fallen.
ขึ้นบาแรกเลยหรือเปล่าครับ จากคิวสองครับตอนนี้เป็นคิวสิบเอ็ดแล้วนะครับผมว่าน่าจะคิวมากสุดแล้วหรือ
Radiant's middle tower is under attack.
เปล่า คิวมากสุดแล้วนะครับโอ้โห เป็นไง เฮ้ยนี่โกต่อนาที อ่ามูลค่าสุทธินะฮะ
Radiant structures are fortified.
ตอนนี้เป็นคิวมากสุดแล้วนะครับสำหรับเอ่อบิซึนแบ็กเอ้บิซึนแบ็ก ก็เล่นเป็นตัวตีเหมือนกันนะ อ่ะ เกาะเขียวครับเกาะเขียวก็คือเกาะกระดูกในฮอนนั่นแหละก็คือความเร็วในการโจมตีแล้วก็บวกเกราะป้องกันนะครับ
Radiant's middle tower has fallen.
skill ติดตัว เดี๋ยวแม่งเอ้ยเดี๋ยว อ่าน
Dire's top tower is under attack.
ดูใน มุมมองผู้เล่นก่อนไหมระหว่างอ่าน skill เพิ่มความเร็วในการโจมตีสามสิบหน่วยและเกราะป้องกันห้าหน่วยแก่ unit และสิ่งก่อสร้างฝ่ายเดียวกันที่อยู่ใกล้เคียงและลดเกราะป้องกันของศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงห้าหน่วยนั่นแหละ
Dire's top tower is under attack.
มันก็คือเกราะ กระดูกของเรานั่นเอง ดูมุมมองอิสระดีกว่า มุมมองผู้เล่นบอกเลยว่าปวดหัว <laughs> เขาจะแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรเงี้ยเออ อ่ามาฮะ
Roshan has fallen to the Dire.
ตีโรชาอีกครั้ง ตัวที่สองนะครับ ตอนนี้ก็แสงเกมเปลี่ยนแล้วนะเป็นสิบเก้าต่อยี่สิบแปดแล้วครับเป็นฝั่งของ OG แล้ว ตอนนี้ก็ของเกอร์ฟูแล้วครับขาดชิ้นหนึ่ง ก็คือที่ถือตายเกิดอยู่เนี่ย มาขึ้นมาดันแล้ว ไอเทมป่าระดับสามเป็น บวกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีพื้นฐาน สิบหกต้านเวทนะครับสิบสองต้านสถานะนะ ก็คือเป็นของแท้งอะไรง่ายๆ ไปไหนอะเบียเบียเบียโอ้ย เอาละครับผม สิบสองมาแล้ว เอ้ยโดนโดนเพื่อนโดนมา ตามต่อครับอุ้ยโดนใบโดนใบตายไม่เอ่ย เนิร์ดเฮ้ยทีเดียวได้ไหมเนิร์ดตีโอ้โหโคตรแรงสิบสามไปแล้วครับตีแรงมากเลย อย่างที่บอกครับมันทับซ้อนกันได้ของ skill หนึ่งอะเนาะ แล้วเราก็มีรถเกาะโอ้โหสิบสี่ไปแล้วครับ มา บาลกลางว่าไง อ้าวเขาควันได้เลยเหรอ อ้าว ทำไมควันได้อะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ชนะครับจบอยู่ที่สิบสี่ได้สองนะครับโอเค